ครับ มื้อนี้ลุงกอบกับพาทีมงานนะครับ ของลุงกอบมาเลาะเบิ่งคลองพี่น้อง ว่าสิมีหยังให้ได้ลุ้นนำกันบ่ครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิได้อีหยังบ่ ก็มาเอางัวกินน้ำพี่น้อง ก็เลยพาทีมงานมาเลาะคลองเบิ่งนะครับ หลังจากห่างหายไปโดนพี่น้อง นำคลองน่ะพี่น้อง บรรยากาศนะครับ บ่ฮู้ว่าสิพ้อบ่พ้อดอกพี่น้อง ลุยไปแล้วครับ น้ำมันเริ่มแห้งแล้ว น้ำคลอง ลุยเลยพี่น้อง มีบ่ครับผม หาไปเรื่อยๆ พี่น้อง หาฟุกก็ได้ละครับผม โอเคครับ เลาะหาไปพี่น้อง ตามคลองไปแหละ ได้ก็ถือว่าหมาน แล่นเข้านี่พี่น้องเอ้ย ในปูนนี่ ก็สิบ่ได้ดอก ไปแล้วพี่น้อง เสียง มาแล้วพี่น้อง โอ้ย อยู่ในป่า อยู่ เอาลงไปแล้ว บ่ทัน มีเสียงแล้วพี่น้อง มีเสียงแล้วครับ มีเสียงเห่าแล้วครับ น่าจะเห็นโตพี่น้อง เดี๋ยวผมหากันพี่น้อง สิกลับบ้านแล้วครับผม โอ้ มื้อนี้บ่หมานปานใดพี่น้อง เอ้า ลงไปแล้ว บ่หมานปานใด ได้หยังขึ้นมาอีกบัดนี้ โอ้ สู่คาบขึ้นมาเนาะ แม่นหยังล่ะบัดนี้ ไม่เอา ไม่เอา อันบ่ได้นก อันไปคาบอีหยังในน้ำออกมาขึ้นมาให้คนบัดนี้ ไล่บ่ทันพี่น้องเอ้ย พังพอนใหญ่หันตัวบักใหญ่จน บ่พ้อพี่น้องเอ้ย หนูใหญ่ หนูใหญ่ลงน้ำ หาบ่พ้อได้มา หกคัก มีแต่น้ำอยู่นี่พี่น้อง นี่ครับ มันเป็นน้ำแล้วก็เป็นพวกสวะอิหยังมันอยู่นะ ทั้งหนูทั้งนกละโดดลง ว่าหันหนูลง เอาบ่ได้เลย กำลังหาอยู่พี่น้อง หมุนหาอยู่พุ้นละ หาไปซะก่อน เสียงเห่า ให้เพิ่นหาก่อนครับ ให้ลายเสือมันลงหาครับ หมาใหม่นะครับ ฝึกปีนี้เอง มาลูกมา มาลูกมา หาอยู่ ดุดหาอยู่พี่น้อง ผมว่าบ่ได้ครับ เพราะว่ามันมุดลงแล้วมันก็แล้วไปเลย หมู่นี่เห่าอยู่ มันไปลอยขึ้นทางพุ้นก็บ่จัก พุ้นมันข้ามไปบ่ได้ เสียงพ่อมันเห่าอยู่ พ่อกับแม่มัน อันนี้เป็นลูกครับผม ตัวลายเสือแหละพี่น้อง ที่ลงดูๆ น่ะ เบิ่งเขาสิได้บ่ ไปทางพุ้น ไปหาแม่ละนะครับ ว่าสิได้โตบ่พี่น้อง ถ้าบ่ได้ผมก็สิกลับบ้านนะครับผม ก็ถือว่าได้อยู่ แต่ว่าผมก็ มันเป็นนกเนาะ ผมก็ลงบ่ได้ครับ ก็ถือว่าได้ผลงานพอได้แกงอยู่พี่น้องนะครับ ไว้คลิปหน้านะพี่น้องเนาะ จั่งค่อยมาชมสายล่าหมาพรานของลุงกอบนะครับ ว่าสิมีผลงานบ่อีกบ่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทีมงานได้พี่น้องเด้อ นี่ครับผม ทีมงานมีห้าโต หกโตครับผม มีหกโต นี่สองโตอยู่ฝั่งพุ้น อยู่ฝั่งพุ้นก็สี่โตพี่น้องนะครับ ขอบคุณครับผม นี่ นั่งก็จ้อยอยู่